ปึ๊บ โอ้โห เพื่อนๆคูณ50นะคะ โอ้โห เท่าไหร่ 20,000 20,000 เพื่อนๆค่ะ 27,492
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ มาพบกับบาโบอีกเช่นเคยนะคะ กับเกม SweetBonanza เนาะวันนี้นะคะบาโบพกทุนมาอยู่ที่ 10,000 นะคะ เราจะมาทำการซื้อฟีเจอร์กันดีกว่าเนาะวันนี้ขี้เกียจปั่นเองอีกแล้วเพื่อนๆ ขออนุญาตปรับ bet นะคะ เช็คราคาฟีเจอร์นิดนึงละกันเนาะอ่ะประเดิมด้วยราคา 8,000 8,000 ละกันนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าไม้แรกของเราเนี่ยเราจะได้หรือเราจะเกลือนะคะ บาโบเคยทำไปแล้วนะ งบ 10,000 ซื้อฟีเจอร์ใช่ไหมเอ่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะเคยทำไปแล้วนะคะ แต่วันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ปึ๊บมาวัดราคากันให้ดูเลยนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางคนที่กำลัง ลองเล่นดูแล้วอยากซื้อฟีเจอร์ดูนะคะปึ๊บ โอ้โหเพื่อนๆคูณ50นะคะ โอ้โหเท่าไหร่ 20,000 20,000 เพื่อนๆค่ะ 27,492 โอ้โห อันนี้คือราคา 8,000 นะคะ ราคา 8,000 นะคะ เวลาบาโบซื้อราคา 8,000 นี่ ช่วงนั้นก็คือเกลือไม่ไหวขาดทุนไม่ไหวนะคะ แต่วันนี้กลับมานี่คือ มันได้ตรงคูณ50 แน่ๆเลยนะคะ โอ้ไม่ได้ละ หลังๆมาไม่ได้ละนะคะ โอเคนะคะ ไปต่อเนาะ ปึ๊บ โอ้โหไหลอยู่ไหลอยู่เพื่อนๆ พอก่อนพอก่อน ขออนุญาตปรับนะคะ ราคาต่อไปไปที่ราคา 5,000 ละกันเนาะ อ่ะ โอเค อันนี้ไปราคา 5,000 นะคะ เมื่อกี้ราคา 8,000 เนาะ อันนี้ราคา 5,000 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เล่นยังไงก็ได้ฮะเพื่อนๆค่ะ ให้มันได้ทุนเราคืนก่อนกำไรไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ตัว5คูณ50นี่ก็คือไม่น่าจะได้คืนหรอกนะคะ ไม่น่าจะบวกมา 20,000 หรอก นะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห นี่ราคา 5,000 นะคะ ตัวนี้ราคา 5,000 นะเพื่อนๆนะ ปึ๊บ โอ้ตัวคูณน้อยน้อยเนาะ โอ้โห ผลไม้โคตรเละเทะเลยเพื่อนๆไม่ไหว อ่ะถือว่านี่เราขาดทุนนะคะเราซื้อไป 5,000 เราได้คืนกลับมา 1,000 เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับเบ็ดอีกรอบหนึ่งละกันไปที่ 3,600 ไปเอ่ยโอเค 3,600 เทียบเลย ราคา 8,000 กับราคา 5,000 ต่ำกว่า 5,000 แล้วกันเนาะ ปึ๊บ เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ เมื่อกี้คูณ50โอ้โหจังหวะอย่างสวยเลย อ่ะหลังๆมาเริ่มซื้อฟีเจอร์ผลไม้เริ่มเละเทะแล้วนะ คอมโบรอบเดียวนะคะคูณ6คูณ3เป็น9 290โอ้โหเพื่อนๆซื้อไป 3,600 ตอนนี้ ยังได้มาอยู่ที่500กว่าๆอยู่เลยนะ โอเคบวกสปินไปอีก5นะคะอย่างน้อยขอทุนคืนก่อนนะเมื่อกี้ 3,600 นะคะ ที่เหลือก็คือกำไรแล้วนะปึ๊บ400ได้มา 1,000 โอ้ ตัวคูณลงหน่อยครับโอ้โหคูณ2เพื่อนๆไม่ชอบให้ซื้อราคาถูกเหรอ ชอบให้ซื้อราคาแพงๆใช่ไหมเอ่ยโบนันซ่า ไม่ไหวนะถ้าราคาแพงก็ไม่อยากจะสู้เท่าไหร่เพื่อนๆนะคะ ปึ๊บ โอเค500โอ้โห ผลไม้โคตรเละเทะเพื่อนๆค่ะ ไม่คอมโบเลยนะเมื่อกี้ ซื้อไป 3,600 ตอนนี้ยังอยู่ที่ 1,900 กว่าๆอยู่ คูณ8คูณ10อ่ะฮะ939นะคะ 3,600 นะจะได้คืนไหมเอ่ย 3,600 ที่เราซื้อไป ปึ๊บ โอ้โหขาดทุนไป 1,000 กว่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ 10,000 วัดไปเลย วัดราคานี้ไปเลยนะคะ ชอบให้ซื้อแพงใช่ไหม ได้นะคะเดี๋ยวบาโบจัดให้ ปึ๊บ โดนงัดกลับแล้วสวนคืนนี่ไม่ไหวเลยนะ เสียไปเลยนะ 10,000 เพื่อนๆปึ๊บโอเค 10,000 เพื่อนๆได้คืนมาแล้วนะ 10,285 โอเคที่เหลือก็คือกำไร เฮ้ยสบายใจละนะคะ วันนี้พกงบมา 10,000 นะคะ ได้กำไรอยู่นะคะ 3,220 เมกะนะคะ ปึ๊บ กล้วยมาโอ้โหตัวคูณเยอะนะ โอ้โห โอ้โห หลายคลิปนะคะปกติถ้าซื้อราคาถูกเข้าตัวคูณเยอะแต่วันนี้มาเนี่ยซื้อราคาแพงตัวคูณลงเยอะนะคะแตกต่างจาก 3,200 เมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ วัดราคากันให้เห็นเลยแบบนี้นะคะ ปึ๊บ 15,000 พกงบมา 10,000 นะคะเราบวกมา 21,000 กว่าๆเนาะถือว่าวันนี้เนี่ย เราได้กำไรออกไปตั้ง 21,000 นะคะ ทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงบ 10,000 หรอกเพื่อนๆแต่ เพราะเราเคยทำก่อนหน้านั้นแล้วไงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยบาโบจะมาทำงบ 1,000 เนาะซื้อราคาฟีเจอร์ในงบราคา 1,000 ไม่เกิน 1,000 ละกันเนาะยังไงนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะคลิปหน้านะคะสัญญาแน่นอนว่าจะมากับงบ 10,000 ซื้อฟีเจอร์ไม่เกิน 10,000 เอ้ยไม่ใช่สิ 1,000 โอ้ยจะ 10,000 อะไรล่ะไม่ไหวแล้วมั้งนะคะจะมากับงบ 1,000 นะคะซื้อฟีเจอร์ราคาไม่เกิน 1,000 เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Can we be friends?